สวัสดีครับผม สวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชม ที่ รับชมช่องกินนอนทัวร์อยู่ครับ วันนี้หน้าตาอาจจะ ดำแน่สักหน่อยครับผม หนวดเขาลุงลัง แล้วก็ นี่แหละครับมอมแมมหน่อยมื้อนี้จะพาครับ จะพามาซ่อมรถนี่ครับผม จะพามาซ่อมรถ
คุยคนเดียวเห็นไหมคุณบ้ามั้ง
ซ่อมรถคันนี้ครับ นี่ครับผม นี่เลยพอดีรถ ไถ เหตุงานเรามันเกิดปัญหาครับพอเกิดปัญหาก็เลย เอามาเข่าอูก็ต้องเดือดร้อนนะครับ เดือดร้อนสร้างอีกครับผม นี่ครับที่มันเกิดปัญหามันอาจจะมืดจังหน่อยครับผมเดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ครับผมนี่ครับ
นักเรียนเนี่ยคุยคนเดียวคุณบ้ามั้งคุยคนเดียว
นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วมื้อนี้เขาอูเลย แบบ ต้องพึ่งพาอาศัยสร้างครับผมเดี๋ยวมื้อนี้จะพาแกะเบิ่งครับ นี่เลยครับผม มันแตกครับผม ตัวนี้มันแตกครับ จะแกะเอาตัวนี้ออก
ไม่มาหมดแต่หมดแล้ว
เดี๋ยวจะ
จริงอ่ะ
เอ็ด
พอเมื่อไปมาก็ขายไม่ได้
พร้อมที่จะแกะครับผมที่จะใส่งานอยู่
เอา
แตก
ของเขาที่เหมือนน่ะ
นั่นน่ะเห็นไหมบอกแล้วของเขาดีๆน่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าของเขาที่เหมือน
โอ้
หมันไส้ทุบแม่งเลยนะ
สั่งที่ไหนก็
สั่งไหนอะเขาใช้
เขาเห็นขวานเขาก็กลัวแล้ว
ขวานเคาะ
สร้างที่นี่ไงพี่เคยเห็นไหมล่ะ
เรามีอย่างนี้เราก็ต้องใช้อย่างนี้
หาอะไรลองปั๊บ ไม่มีอะไรลองเลย
พื้นดินรองอยู่
วันนั้นหลังเอาไปแจ้งๆ ลูกปืนตัวเนี้ย
บินได้บ้างนะ โอ้ยหลวม
ไม่ได้อยู่
นี่หลวม
เออใช่ก็ไม่ได้ขันน็อต
ไม่ใช่ ลูกปืนโยก
ตัวนี้
ความ
แกนสึก
ความใส่ไม้อะไรเงี้ย
ใช่ไหมล่ะแกนสึกนะ
ทุบโบ๊ะ ลง
ลูกปืนเจ๊
แกนแจ๊
อ๋อ ลูกปืนจับเดียว
อ๋อแต่เดียวด้วย
เดี๋ยวย กออกไปแจ้ง นี่เอาตรงนี้
อ่ะเปิดให้ เดี๋ยวจะเอาจริงมันจะซื้อแบบซื้อแบบ
ใช้ควงงัดแม่งเลย
ต้องล้างก่อนวะ
ล้างก่อน
ล้างลูกปืน
ถอดไว้เงี้ยแล้วหลังมืดแล้ววะ
นี่ถอดออกมันจะเอาไปซื้อของมันจะไป
เราจะไปคืนนี้นี่
พรุ่งนี้เช้าเราไปกลับมาจากโน่นแล้วพรุ่งนี้ต้องช่วยลูกพี่เขา
เอางัดออก
เล็งควายด้วย เนาะเนี่ยตีสองตัวนี่ออกนี่เนี่ย ช่วยกันหลายๆมือ
ไหนอ่ะ
ได้ไหมล่ะได้ไปวัด
ที่ถ้าหายังมาห้องตรงกลางไฟเถอะ
ไม้
เอ้ามาแล้วก็เอาแต่บุกเลยไปทำ
บอกไม่
โอ้ยเอาผมไม่ได้คือกระสอบมันก็สากไปเลย
ไอ้นี่อย่างมันเนี่ย นี่อย่างมัน
โอ้ยเอาขี้ดินออก
<laughs> แหม่ไม่บนาถามเลยถามโง่โง่อย่าว่าเนี่ยนะ
เออเห็นว่าแค่ขี้ดินออกเลย
เห็นว่าเนี่ยโอ้สร้างเลยครับสร้างระดับมือโปรด้วย ต่อไปถ้าเมาเมาหน่อยก็จะโปรมือ
งง งงงงเงียนเงียนเนี่ยเลย
เช้านี่ ลงมาแต่ไปส่งหลวงพ่อเนี่ยตรงสะพานไม่ได้ยิน
ฮะ
เย็นเวิร์กเวิร์กอยู่เดี๋ยวก็อ่ะเปิด
เออ
เรียกใครเรียกผมเรียกใคร
ไม่รู้ก็ขี่เรื่อยเรื่อยเรื่อยมา
เปลี่ยนลูกปืนครับลูกปืนแตก
เราไป
ปืนของหน้า
แม่งโอ้ผู้ชาย
อันนี้นะครับผมอันนี้เอา
เต็ม เลย เต็มข่ายเลยโอ้ผมว่ากระยามันปวดยากโอ้ปวดหัวเลยผม
ซีน
เด็กใส่ลุยคนเดียว
เฮ้ยมันออกแถบลูกปืนนะหยุมเฮ้ยตัวนี้ออกนี่เออใช่ตัวนี้
ไปแล้ว
ยาลองให้เลย
ออกนี่ เออ
ออกนอก
ไอตัวน้องก็ตีลูกปืนตีอัดลงไปล่างหมด
ปืนหนูได้ปะ
กูเดี๋ยวตัวมึงงานออกบึกพระ
เออ
<laughs> ซองพระ โอ้ย
ไม่ผมเมื่อวานนี้ผมใส่แล้วผมพยายามตอนเช้าเลย
ได
เต็ม้เลยมองมันก็เน่าเนาะ โอ้ปลามันไข่ทั้งนั้นเลยนะเราไข่ยังไม่รู้กี่ตัวแล้ว
โอ้ย มาทำให้หน่อยดิ ไม่เคยเห็นแกจับค้อนเลยว่ะ
บ่ได้ยังมือแตก
ตีตัวน้องลงมาก่อนตีลูกปืนลงมาก่อน
ชัด ฮะ ชัดเลยเลย
แค่นั้นน่ะจบ เออเนี่ยแล้วทีนี้ซีนตีง่าย เชื่อฟัง
ไม้อันนี้หลัง เอาจังเลยเนาะช่างอ่ะ
โอ้กระทะทองแดงด้วย
ทีมงานช่างหลังหลงเหลง
เออ
จะอมเหรอครับ จะอม
ยืนหน้าตึงกันอยู่นี่
อันนี้จะอมเลย
เออจะอมมือ
เดี๋ยวต้องแกะก่อน
ต้องไปซื้อศูนย์
เหรอ โอ้
เรียบร้อยโรงเรียนวัด
โอ้พวกนี้ต้องเข้าศูนย์อย่างเดียวเลยเหรอ
ศูนย์อย่างเดียวที่อื่นคุณไม่ต้องไปหาซื้อ
เออ อ๋ออะไรพวกรถไถนา
นี่ สั่งไงครับสั่งไง สั่งไงบอกศูนย์อย่างเดียว
เพราะว่า ถ้าเราไปซื้อที่อื่นมามันจะไม่ได้ใช้
ล้างก่อน ซีนเดี๋ยวเขามองไม่เห็นเหล็ก
ไม่ต้องล้าง เช็ดเอาเลย
เก็บให้เรียบร้อย เดี๋ยวเขาจะด่าพ่ออีก
เออใช่นะพวกนี้ราคามันบังคับเนาะ
เราไปเอาของที่อื่นมา
ใส่พรุ่งนี้นู่น
แกะออกแล้วครับผมเรียบร้อย เหลือแต่
มา
ก็เอาให้เขาดิ
พี่น้องที่ชม กินนอนออนทัวร์ดูได้เนี่ยไอ้หลังหลงเหลงที่เมามันทำพูดได้
เนี่ย
แต่ละองค์
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผม
ทำไมไม่หลากไฟมาไกลๆเสร็จแล้ว
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
มันจะเป็นลูกปืน
อ้าว
จะเป็นลูกปืนเนี่ยอยู่ในเนี่ยครับผม
เดินอยู่นี่แหละมันจะเอาผ้า
ลูกปืนมันแตกครับ ลูกปืนหนาลูกปืนน้ำแตก ก็เลยต้องแกะ สร้างจากศูนย์ก็ศูนย์ไปเบิด
โทรหานะ อ้าวหาแมว
นี่เดี๋ยวเก็บล่างครับเดี๋ยวต้องเก็บล่างทำความสะอาด เราค่อยประกอบครับผม
โทรศัพท์หน่อยจะได้ไหมนะยัง